จังเลยวะ
บ่ถึกดอก อยู่หรอกมั้ง
นี่ลูกตอนไหนวะงงเลย
คือสมอิหยังอะมันเล่นมันสอนดี
ส้มหมดแล้วครับ
เออ มันอยู่เทิงดาดฟ้าแล้ว
มาจากทางไหนกันหนด
ดาดฟ้าดาดฟ้า ดาดฟ้าสูงๆเลยมีระเบิดวะ
อยู่ในหน้าต่าง เจอแล้วครับหนอดหน้าต่าง
หน้าต่างกันเนาะ
ครับไม่ได้อยู่บนดาดฟ้าแล้วหน้าต่างชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
โอเคโอเค
นี่เรายิงเราเลยอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
ไปตามเขาลงไปพันแผลกัน
เฮ้ยมีบอทมาทางหลังวะ
เบอร์3อยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่ปาร์ตี้คนนี่แหละ
เฮ้ยเทิงดาดฟ้าก็มีนะ
มันวิ่งวนหายาอยู่ครับไม่มียา
เกือบร่วงเย็ดแปด เทิงดาดฟ้าเลยเด้อ
ยิงผมบักอะผมเลยออก แล้วก็เข้าใหม่
แม่นนี่หว่า เฮ้ย สะดุ้งเลย ตามมีตัว <laughs> ข้างนอกยิงมาวะ
มันอยู่ด้านหลังครับ
เออคุณ เอาขอบานก่อน แลนมาได้บ่น่าจะได้วะ
อันตรายเลยครับเด้อ
เบอร์สามเข้ามาเบอร์สามมีตัวข้างนอกอยู่
อืม
เก่งกันจังวะ
มันเยอะมันเยอะ
อยู่ที่หลัง
เฮ้ยมันเข้าแล้วว่ะเพื่อน
หิน อืมหลอกว่ะ
โอ้โหด้าน
อืมยิดที
เอาดึงเบอร์สามอยู่
ครับ
เบอร์สี่ว่ายาบ่มีเลย
อือหือ พี่มีตัว
โอเคโอเคให้มันเข้ามาเลย
มาละ
อืม
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเพื่อน
ไอ้ยะ
อือหือ
เก็บหมดสุดยอด ความหวังของหมู่บ้าน
เก่งเกิน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ขาดไม่ได้เลยคนนี้สติกเกอร์หมดยังครับความหวังของหมู่บ้านความหวังของหมู่บ้าน
โอ้โห ตบหนู
สองคนเลยครับ
ได้อีกคนหนึ่งวะ
วิ่งตามตัวมา
ใช่ปะ
ยิงไม่โดนเลยวะ
ข้ามไปฝั่งนู้นให้เร็วที่สุดอะพี่ นู่นนะ
ก็ระเบิดไปอย่างไกลเลย <laughs> ลนแล้วเจอไฟ ขวาขวาเหมือนมีคนวิ่งมาครับขวา
ซ้ายมือ
อืม
อย่าไปทางนั้น ทางนั้นมีตัวหนึ่งระวังข้างหลังพี่
เฮ้ยมีรถมาเพื่อนมัน
นู่นมีรถมาครับ
มาหาพี่แล้ว
คนเดียวหรือเปล่า
มีตัวหนึ่งอ้อมอยู่มีตัวหนึ่ง
โอ้โหไม่น่าเล่นกับมันเลยว่ะวงไกลมากเลย
บอกพี่เรียกว่าผมไกล แต่ระวังข้างหลังตัวหนึ่งตรงนั้นเลยพี่นั่นวิ่งมาแล้ว
อาจจะบอส อืม
อืม
ตายกูตาย ไม่ต้องสืบ
ไกลวงเนี่ย
<laughs>
หักออกขวาเลยพี่หักขวาพี่หักขวาถ้าไปทางนั้นพี่จะนี่ มันเหมือนอ้อมหักขวาอย่างเดียว
อือหือ
ปั๊มยาแบบไม่สนโลก ลืมดูวงอีกแล้ววะ ไปแล้วนุ่น กูตายโดนยิงฟรี
พี่
อย่าหันมาเพื่อนอย่าหันมามันเหลือ2ตัว โอ้โหอย่าหันมานะ
ไป
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห วิ่งเข้าวงอย่างเดียวเลยเรายาไม่มีแล้วนะ
ต้องระวังพี่ ความ
บ้านข้างหน้านี่เล่นได้มั้งครับน็อตนี่ โอ้หนูมันอยู่ข้างบนนู่นมีชุด
พี่มัน
พรางอยู่
ระวังซ้าย
ชุดพรางอยู่ที่แถวซ้ายมือนะที่หมอบลงมั้งครับชุดพราง
จุดทางระวังพี่ตรงนี้แหละไม่ทัน จุดทางตรง ในบ้านพี่
นี่มีระเบิด โอ้ฟัง
มันดึงกันอยู่
ไม่ดึงเปิด
มันน่าจะดึงกันอยู่
นะพี่เราเอา
ดึงเสร็จแล้ว โอ้โหไม่ไหว
เอ้ย
อันลองเพลงให้ฟังนะ
เอาเพลงอะไรครับ เอานกเจ้า
รอจนอ่อนใจ รักมา5 ปี
No.
รักมาก่อนใคร
Help!
ยิ่งช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน
No.
ถอนขายถอนขาย
จะไปขอเธอให้รอไปก่อน
นี่ถอนขาย
ควบไป
โอเค
No.
เป็นไงพี่ท็อปเพื่อนผมร้องเพลงเพราะไหม บอสบอส โอ้มีแต่สกาเลยมีเอ็มโฟเลย เฮ้ยคนคนคน โบแมนบอสโบแมนบอส โอ้เพียบเลยท่านซอยแน่ซอยแน่
อยู่ทางไหนครับอยู่ทางไหน
โอเค
Marked a location.
เต็มสะพานเลยท่าน
เบอร์หนึ่งนี่ว่า
ตามเลยนึง เฮ้ย น็อกหนึ่ง
ตรงไหนครับตรงไหนเพื่อนตรงไหนหมดยัง
ตรง นี้ยังเหลืออยู่
Marked a location.
เห็น3ตัวยิงไปได้2ตัวน่าจะเหลือตัว เอาเลยนะเพื่อน แจ๋ว เสนอตัวออกมา อยู่ไหนวะ เฮ้ย เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง หลังเนินหน้า
Marked a location.
เพื่อนยิงได้
ก็แล้ว
หมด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  ลองต่อลองต่อ
เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้
Thank you.
เฮ้ยคนคนคน โอ้มันใช้ปืนพกยิงเฉยแบบ <laughs> อย่างเอาไว้เลย รูดหมดน่ะผมวิ่งก่อนผมรูดหมดอ่ะ <laughs> โดนเฉย พี่ท็อปมีรถมาว่ะเอาชิบหาย
รถตันรถตันรถตัน
แต่มันอยู่บนสโมกอ่ะนะ
ครับ อยู่บนเลยครับไปกวนมัน
แก้วแก้วเอ้าตัวเดียวเหรอพี่ หมดได้เหรอ
โอเค
เฮ้ยตามฝั่งนู้น
Watch out!
อันนี้ตีใหม่ครับตีใหม่
น็อก <laughs> ขับรถเหยียบนอกเลยเนี่ย
เฮ้ย ตัวไก่มั้ย บ่มีคูณหกให้นะบ่เฮ้ยมินิวะ พี่ท็อปบ่เอา AW ผมเฮ้ยผมจะเล่นมินิ เอา AW หน่อย
เสียงปืนอยู่ฝั่งนู้น
Marked a location.
เฮ้ยมีคนมีคน
โอ้ย ตกเลย
โอ้ยเอ้ยถือสามนัดบ่นอก เย็ดแม่มาตาฟาเกอร์ เฮ้ยฟังนี่ก็มี
Watch out!
บ่นอกได้ยังไงวะโอ้โห
เสียงปืนมาจากทางไหนวะ
เข้าหัวสองนัด
โอ้ โอ้
น็อกน็อกน็อก เข้าเลยเข้าเลย หมดหมดหมด มันยิงกันวะตา เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกันบดเพื่อนรอด้วย
เจอแล้วครับเจอแล้วอยู่ในบ้านกำลังวิ่งเข้ามาวง
ปล่อยให้มันตายวงไปไอ้หนู
สวย โอ้ ยอด